สาวเขมรเหยียดสาวไทย สาวเขมรบอกสาวไทยอ่ะพูดภาษาเขมรไม่ได้ <laughs> ไอ้ควาย เวลานักธุรกิจเขาจะเจรจาธุรกิจกันข้ามประเทศ หรือภาษาสากลเนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษกัน เขาไม่ได้ใช้ภาษาเขมรบ้านมึง ทำไมสาวไทยจะต้องพูดภาษาเขมรได้ มึงบ้าหรือเปล่า ล่าสุดครับมีสาวเขมรคนหนึ่ง ถ่ายคลิปครับ แล้วก็มีการติฉินนินทา มีการว่าสาวไทย ว่าสาวไทยเนี่ย ไม่สามารถพูดภาษาเขมรได้ แล้วทำไมสาวไทยต้องไปพูดภาษาเขมรวะ แล้วสาวไทยอีกคนหนึ่งนะฮะ เขาก็ไม่ยอม เขาก็เป็นตัวแทนสาวไทยทั้งประเทศ ถ่ายคลิปตอบกลับอีนี่ไปว่า เขาใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยในการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการเจรจาค้าขายต่างๆเขาไม่ได้ใช้ภาษาเขมรบ้านมึง และภาษาเขมรบ้านมึงเนี่ยเป็นภาษาเฉพาะท้องถิ่น ไม่ใช่ภาษาสากล แล้วบ้านมึงเนี่ย เวลาเขาจะไปเที่ยวเนี่ย มันก็ไม่มีที่ให้เขาเที่ยวเหมือนประเทศไทย ที่เที่ยวบ้านมึง ที่คนจะไปที่แรกเลยคือที่ไหนรู้ไหม บ่อนการพนัน บ่อนการพนันไปเล่นพนันกัน แล้วเวลาไปเล่นพนันก็ไม่เห็นใช้ภาษาบ้านมึงในการเล่นนี่ ก็เห็นเขาเล่นกันได้ แล้วมันจำเป็นมากถ้าเกิดต้องใช้ภาษาบ้านมึงต้องใช้ภาษาเขมร ในการเจรจาหรือติดต่อธุรกิจหรือเอามาพูดในชีวิตประจำวัน แต่มึงอะ สามารถพูดภาษาไทยได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพวกมึงเนี่ย มันลืมบุญคุณคน ไม่ใช่อยู่ดีๆมึงจะพูดภาษาไทยได้เลยนะ หลายๆคนที่พูดภาษาไทยได้ที่อยู่ประเทศมึงอ่ะ เคยมาเล่าเรียนอยู่ที่ประเทศไทย ครูไทย เป็นคนสอนภาษาให้กับคนบ้านมึงไง มึงลืมพระครูครูของไทยเหรอ มึงลืมพระคุณครูของไทยเหรอ ลูกหลานมึงเนี่ย ถ่ายคลิปด่าประเทศไทยกันช็อตช็อต สูงกว่าหมานิดเดียวตัวเล็กนิดเดียว โดนผู้ใหญ่สอน ให้พูดภาษาไทยด่าคนไทย ทำไมมึงไม่ใช้ภาษาบรรพบุรุษไม่ใช้ภาษาโคตรพ่อโคตรแม่มึง พูดในคลิปมึงจะมาพูดภาษาไทยทำไม ที่พูดภาษาไทยได้อย่าบอกนะว่า เคยมาเรียนกับครูที่เป็นครูของไทยอ่ะ และพอกลับไปเขาเรียกเนรคุณ ลืมพระคุณครูบาอาจารย์ เอาภาษาไทยไปพูด แล้วก็เอามาถ่ายคลิปด่าคนไทยชอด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 อีเด็กนรก และภาษาเขมรเนี่ย ไม่มีใครเขาอยากจะเอาไปพูดหรอกครับกระดกริ้นปวดโคนริ้นมากเลย เวลาจะพูดทรีเนี่ยโรรอริรอเรือรอริงเนี่ยมากเตรมเตรมเตรมมรเลย พูดกระยากระดกริ้นทุกครับ พูดก็ยาก ใครเขาจะเอาภาษามึงไปพูดแล้วเอาไปพูดเพื่ออะไร ขอบคุณผู้หญิงไทยท่านหนึ่งนะครับ ถ่ายคลิปโต้ตอบแล้วก็ตอบกลับ สาวเขมรคนนั้นไปที่บอกว่าผู้หญิงไทยอ่ะ ไม่สามารถพูดภาษาเขมรได้ และผู้หญิงไทยคนที่โต้กลับอีผู้หญิงเขมรเนี่ย ก็บอกว่า เขาพูดภาษาเขมรไม่ได้แต่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ ภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไว้ใช้ติดต่อธุรกิจ นักธุรกิจใหญ่ๆกูไม่เห็นเขาใช้ภาษาเขมรในการติดต่อสื่อสารคุยธุรกิจกันเลย นะครับ และที่เรากำลังพูดอยู่ในไลฟ์สดนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าข่าวชาวบ้านนะ พูดคุยแบบชาวบ้านนะครับ พูดคุยแบบชาวบ้านคุยกัน อันนี้มันเป็นรายการของผมเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับแม่แต่ละเรื่องนี่มันคิดได้นะ หัวข้อต่อไปนะครับคนไทยเอายังไง โซเชียลเขมรบอกถ้าไทยจะสร้างรั้ว ต้องกั้นทั้งพรมแดน ระยะทางทั้งหมด798 กิโลเมตร จะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีกตลอดชาติ <laughs> นี่ คนบ้านกูเนี่ยนะคนประเทศไทยเนี่ย เขาอยากจะสร้างกำแพง สูง คือพูดง่ายๆมันอาจจะเป็นไปไม่ได้คนประเทศกูเนี่ยอยากจะสร้างกำแพงที่ชายแดนเนี่ยให้สูงเท่าตึกใบหยกเลย แล้วมึงคิดว่าทางฝั่งไทยเนี่ยอยากจะเห็นหน้ามึงอีกเหรอ มีการทิ้งท้ายอีก ถ้าสร้างต้องสร้างทั้งพรมแดนนะกำแพงอะระยะทาง798กิโลเมตร จะได้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีกตลอดชาติโอ้มีการตั้งคำถาม บวกกับงอนที่ประเทศไทยถ้าสร้างรั้วสร้างกำแพงขึ้นมางอนประเทศไทยจะไม่เห็นหน้าคนไทยอีกนี่ คิดถึงคนไทยขนาดนั้นเลยเหรอ กลัวไม่เห็นหน้าคนไทยหรือกลัวจะลักลอบเข้ามาประเทศไทยไม่ได้ กลัวจะเข้ามาขอทานในประเทศไทยไม่ได้กลัวรายได้หายหรือเปล่า มีหนุ่มเขมรคนหนึ่ง เขาประกาศเลยฮะในโซเชียลของเขาหนุ่มเขมรเขาประกาศบอกว่า จะไม่ขอมีภรรยาเป็นสาวไทยเด็ดขาด <laughs> โอ้ยอันนี้โคตรตลกเลย เฮ้ย ฝากถึงหนุ่มเขมรคนนี้หน่อยนะ มึงตื่นหรือยังเนี่ย มึงตั้งคำถามอะไรมาเนี่ย มันมีการ บอกในโซเชียลมีการป่าประกาศครับไอ้หนุ่มเขมรคนนี้ฮะ มันป่าประกาศในโซเชียลมันบอกว่า จะไม่ขอมีภรรยาเป็นสาวไทยเด็ดขาด ก่อนที่มึงจะมาตั้งคำถามหรือจะมาป่าประกาศบอกในเรื่องนี้ เฮ้ยไอ้หนุ่มเขมรคนที่กำลังป่าประกาศเนี่ยนะ มึงช่วย ไปสระผม นะไปสระผมให้สะอาดก่อน ไปสระผมแล้วก็ ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไปอาบน้ำตัดผมด้วยนะ ตัดผมตัดเผ้าให้มันสะอาดก่อนที่จะมาตั้งคำถามส้นตีนอะไรแบบนี้ สาวไทยเนี่ยเขามีความสวยสง่างาม เหมาะกับคู่ที่เขาคู่ควรและก็เหมาะกับคนที่เขาควรจะคู่ควร ไม่ได้เหมาะกับพวกมึงไอ้สกปรก สกปรก แต่งตัวก็โอ้โหกางเกงหลุดตูด กางเกงพวกมึงอย่าตดนะ กางเกงพวกมึงถ้าตดทีหลุดมายันนี่เลยตะตุ่มเลย แหมแฟชั่นพวกมึงเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะ มีนักร้องอยู่คนหนึ่งโอ้โหสมัยนั้นแฟชั่นนี้ฮิตเลโทสเปก เมื่อประมาณโอ้โหเกือบ20 ปีที่แล้ว อันนี้มึงยังแต่งตัวแบบนี้อยู่ในขณะที่ประเทศไทยเขาเคยแต่งแบบนี้ตามวงต่างประเทศแล้วก็มาเลโทของประเทศไทย นี่มันผ่านมาเกือบจะ20 ปีมึงเพิ่งมาฮิตการแต่งตัวเสื้อลายสก๊อต มึงดูถูกผู้หญิงไทย ขอพูดกลับไปบ้างนะ มึงฟังภาษาไทยรู้เรื่องแต่กูฟังภาษามึงไม่รู้เรื่องว่ะ กระดกรอเรือรอเรือรอมแรงเงียปลาเสเมียประจอยคะเนียกระดอทอมทอม จอยคะเนียกระดอทอมทอมวันศุกร์วันเสาร์อย่าจอยโรงแรมเต็มถ้าไปจอยไปทุนทุนทางโดดแต่ระวังพวกขายอ้อยแถมร่วมสีจอยได้ ปวดลิ้นชิบหายคุยได้แค่ไม่กี่พยางค์ ใครที่ดูอยู่นะครับ300กว่าคนที่ดูสดอยู่ฝากกันกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกันกดแชร์ด้วย มีคนคอมเมนต์มาอะไรเนี่ยทหารมึงขาอะไรเนี่ยทหารมึงขาขาดยังไม่เลี้ยงเลย มาขอทานอยู่ที่ประเทศกูเยอะแยะ อ๋อ ใช่ฮะ ที่มันเคยมีสงครามทหารบ้านเขาอะ บางคนขาขาดพิการ แอบลักลอบเข้ามาขอทานอยู่ในประเทศไทย นะครับ นี่พูดไปนี่จอกระดกรินไปด้วยนะปวดรินชิบหายเลย นะครับ อะไรเนี่ยเสื้อลายสก๊อตและกางเกงขาบานผมยาวปิดตาข้างหนึ่ง <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับที่ดูอยู่นะครับก็จะมาเจอกันเป็นประจำ อันนี้คือข่าวชาวบ้านอันนี้เป็นรายการของผมเองนะครับ เป็นรายการของผมเองเลยผมจะไลฟ์ตอนไหนผมจะพูดอะไรตอนไหนก็ได้ ดูกันไปแบบสบายๆแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับในขณะที่ฟังข่าวชาวบ้านจากผมเนี่ย ใครที่เป็นเจ้าของร้านอาหารใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีร้านอาหารมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะเชิญผมไปรีวิวอยากจะเชิญเฮียอั๋นไปไลฟ์สดไปถ่ายคลิป ไปช่วยนำเสนอให้มีคนรู้จักร้านของคุณ ให้มีคนรู้จักบริษัทของคุณมากยิ่งขึ้นอยากเชิญเฮียอั๋นไปรีวิวสนุกสนุกให้คนดูเยอะๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะครับตอนนี้เฮียอั๋นนะฮะ เป่าประกาศบอกสำหรับคนที่มีธุรกิจมีร้านค้าเปิดคาเฟ่เปิดร้านกาแฟขายผัดไทยก๋วยเตี๋ยวหอยทอด นะครับเปิดชาบูปิ้งย่างหมูกระทะขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์การก่อสร้างขายบ้านนกดาวเปิดพูลวิลล่าสปารีสอร์ททั้งหลาย อยากเชิญเฮียอั๋นไปรีวิวไปไลฟ์สดไปช่วยนำเสนอให้มีคนรู้จักเยอะๆติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจเฮียอั๋นประชาชื่น ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชม ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ แฟนเพจ Facebook เนี่ยผมมีผู้ติดตามล้านกว่าคนเพจนี้นะ นี่เพจนี้นะต้องเพจนี้นะ ไปกดกลับกล้องกันเอาเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ นี่ เพจนี้นะครับ เพจนี้นะ เพจนี้นะครับคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อเฮียอั๋นรีวิวไลฟ์สดทำคลิปให้มีคนรู้จักร้านของคุณเยอะมากขึ้น เพจนี้เท่านั้น เพจนี้ก็คือเพจที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย นะ ติดต่อเลยครับติดต่อที่กล่องข้อความเพจเลยครับไม่ว่าท่านจะดูคลิปนี้อยู่ทางกล่องข้อความทางช่องทางใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือทางเพจ Facebook ให้ติดต่อผ่านทางเพจผมที่มีผู้ติดตามล้านกว่าคนเท่านั้น ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่เป็นธุรกิจอะไรก็ได้ที่ถูกกฎหมาย อยากเชิญเฮียอั๋นไปรีวิวไปไลฟ์สดไปทำคลิปให้คนรู้จักเยอะๆ TikTok ผมตอนนี้ผู้ติดตามกำลังจะครบอีกไม่กี่วันนี้จะครบ1 ล้านคนนะครับ TikTok ของผมอีกไม่กี่วันนี้ผู้ติดตามจะครบ1 ล้านคน แต่ตอนนี้แฟนเพจผู้ติดตามล้านกว่าคนแล้วนะครับ ล้านกว่าคนแล้ว แล้วก็มีกลุ่ม FC มีสมาชิกอยู่ในกลุ่ม FC ของผมอีก 50,000 กว่าคน แล้วก็มีผู้ติดตามเฟซส่วนตัวอีก 50,000 กว่าคนรวมผู้ติดตามของเฮียอั๋นประชาชื่นตอนนี้ทั้งหมดเกือบ3 ล้านคนนะครับเกือบ3 ล้านคน ใครที่อยากเชิญผมไปรีวิวไปไลฟ์สด ไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปช่วยโปรโมทไปทำคลิปสนุกสนุกให้มีคนรู้จักร้านของคุณธุรกิจของคุณมากยิ่งขึ้นติดต่อมาด่วนเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าเพจอีกทีนะ ก็คือเพจที่ไลฟ์สดอยู่นะฮะต้องเป็นเพจนี้เท่านั้น